สอนลง mod แบบ เอ พี เค ทำตามให้ถูกต้องนะครับผม กดเข้าไปที่ข้อมูลมือถือ กดไปที่ Android Data เลื่อนหาไฟล์เกม กดค้าง กดคำว่าเปลี่ยนชื่อ ใส่ชื่ออะไรก็ได้ข้างหลังตัว Z นะ ผมจะใส่จุดอย่างเดียวพอขี้เกียจใส่เยอะ รอให้มันเปลี่ยนชื่อ โอเค ค่ามันเปลี่ยนชื่อแล้ว ไฟล์โลโก้ของเกมก็จะหายไปนะ ก็กดออกครับผม ไปลบตัวเกมทิ้งเลยครับผม ลบตัวนี้ทิ้งไปครับผม กดลบเลย โอเค ถ้าลบตัวเกม เอ พี เค ทิ้งไปแล้วนะครับผม ให้กดกลับนะ กดไปที่ Android เอาไม่ใช่ Android สิ บ้าเอ๋ย กดไปที่ดาวน์โหลด แล้วก็ไปติดตั้งไฟล์ อ่า เป็น เอ พี เค mod นะ กดติดตั้งไปเลย ก็กดคำว่าติดตั้งเนาะ ถ้าติดตั้งเสร็จแล้วก็กดกลับก็ไปที่ Android Data เลื่อนหาไฟล์ที่เราเปลี่ยนชื่อครับผม โอเค กดที่ไฟล์ที่เราเปลี่ยนชื่อหนึ่งครั้ง กดค้างนะ กดแล้วก็กดคำว่า กดค้าง โอเค กดคำว่าเปลี่ยนชื่อ ลบชื่อที่เราใส่หลังตัว Z ออก แล้วกดตกลง อันนี้จะเป็นวิธีแบบไม่ต้องไม่ต้องลบเกมทิ้งนะ โอเคครับผม โอเค ก็แค่นี้ครับผม โลโก้เกมกลับมา โอเค แค่นี้ครับผม บ๊ายบาย